เร็วขอหินหน่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ยกูนึกว่าเคยตี
พี่ยิ้มมาต่อยกูดีกว่ามา พี่พี่ออนเลยมา
ไอ้เค อ้าว
ถ้าถูกทีนะ
มายันเซิร์ฟนี้มึงก็ยังเล่นตัวเดิมเลยนะไอ้เหี้ย
เอาแล้วหินกูหายไปไหนวะ
เฮ้ย ต้นไม้ขึ้นอย่างนี้เลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
พวกเรา
สม
ทำลายเร็วอย่าให้มันเกิด
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวังหน่อยเฮ้ยเฮ้ย
ผมรู้แล้ว
โดนกู
เค บ๊อบมึงตายแล้ว
เอ้า
ขุดก็ระวังระวังกันหน่อยนะ
เฮ้ย ลอยได้
เฮ้ยยิม
นะ
แม่งอันตรายว่ะไอ้เหี้ย ในระยะของมันน่ะเออในระยะของมันมันจะทำลายหมดเลยเว้ยอะไรที่เป็นไม้อะ
เพราะนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ห่างๆนะครับปรับตัวให้เข้ากับเซิร์ฟ
ต้องชนิดเดียวกันด้วยนะ
ลายชิบหายแต่ละอย่าง
สะบัดสะบัดไอ้สัตว์ นี่คือว้างมาร์กใช่ไหม
ช่วยกูตัดไม้หน่อยสิ
นี่นี่
ด้วยคือตัดไม้
มันต้องเป็นงี้เว้ย
ไอ้พี่เจอดัน พี่กิ๊บก็
อันหนึ่งอันหนึ่งครับครับครับนี่กัน
ครับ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 
เนมไม่เร็วเนม
ไหนพี่
ฝากดูดูแลบ๊อบด้วย
ผมไม่ไหวแล้วกูจะตัดมันให้หมดทุกต้นเลยมา มาไปแล้ว
เคมีเคมีไอ้นี่ปะ
เคมีก็น่าเรียนด้วยอะพี่
เคมี
เออไอ้สัตว์
ฟิสิกส์ไหม
เฮ้ยเฮ้ยท้องท้อง
ทำไมมึงมา
เนี่ยก็ปล่อย
อ้าว
มึงเจอเลยมาพี่มาพี่ไม่เจอเลยเลยวะ
ก็ปล่อยเคหาแร่ไปไว้พี่ผมก็รอหลอยเอาแค่นั้นไม่ได้มา
เออหนูก็หามานะแล้วก็ก็มาแบ่งกันไป
มีน้องเกลด้วยพี่
น้องเกียวเหรอ
น้องเกียว
ก็น่ารักดี
ใครไอ้เกียว
พี่เกล
ด้วยเขาน้องเกียวรับเฟซมึงยังอะ
ยังเลย
โอ้โหโอ้โห
น้องเกียวไปเสร็จ
น้องเกลยิง
มันยิงมาผ่านเฉียวหัวพี่เลย
มึงไม่กดไลค์รูปโปรใหม่น้องเกียวไง
โอ้โหเกลียวทองเกลียวทองเกลียวทอง
น้องเกลน้องเกลน้องเกลหลอดหนึ่ง
ฮะเดี๋ยวกันนะ
น้องเกียวขอยาหลอดหนึ่ง
น้องเกียวหลอดหนึ่ง
ฆ่าอีกตัวหนึ่ง
ลงไปเลยพี่ลงเลยลงเลยลงเลยไป
ฆ่าไงวะ
เฮ้ยพี่ยิมมี
บวกกันพี่อย่างนั้นแหละ
dark oak ด้วยพี่
โอ้สุดยอดเลยพี่โอ้โห
ไม้ดำมีมีว่าไม้ดำไม้ดำ
รับไปที่กูตัดมาก่อนหน้านี้เอาไป
ยอดมาใช่ไหมพี่พี่พี่ยิมบินได้แล้วล่ะ
ตัด ก็กูโอพี
ข้างล่างไม่มีอะไร
ได้แล้วชมไม่ไหวแล้วใช่ไหมต้นไม้
เฮ้ยพี่เจออะไรก็ไม่รู้อ่ะที่มันเป็นสี
เดี๋ยวก็ปลดตอนนี้คือกูรำคาญต้นไม้มากเลย
อ๋อลาเฮ้ยลาพีโตเออลาพีสิ
นึกว่าไดมอนด์นะพี่
ลาพิษลาไม่ผิด
ลาพี
มุกนี้มุกนี้อย่าเล่นกับ นี่ไง
ใครอีกนะ
อย่าเอาไปเล่นในคลิปกูนะไอ้สัตว์
เออ
ลาพิษลาไฟลาสายฟ้า
อย่าไอ้คิดได้นี่นะหากูไม่เตือน
อาร์พี จี เลยไหมพี่
จะหาไม่เตือน <laughs>
ตันแล้วพี่ตันแล้ว
ขึ้นไม่ได้ช่วยด้วย
ตันนี้ที่จะจะแจกรถแจกพี่แต่ตันน่ะ
โอ้
เออ
มาอีกแล้วครับ
มันนะแอดกูมาไอสัตว์โคตรเทพ
อะไร
ตันสะดวกไปเซเว่นไหม
โอ้ยพี่โอ้ยผมผม
พี่ขอโทษ
โอ้โห เลือดตกยางออกเลย
เฮ้ยมันเลือดตกมาได้ไม่ใช่อันเทิร์น
ขอโทษ เอา
ยืนเนี่ยความโลภโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใครกัน
นี่มันตีกันได้ด้วยเหรอ
ความโลภย่อมเป็น
อย่าเราเป็นพวกเดียวกัน
เอาเนื้อหมูตบอีก
คนเลือดพุ่งเลยเมื่อกี้อุ้ย อยากลองเหรอ
เอาละเอาละ
อย่าอย่าไม่เอากูยอมกูยอมกูกากกูยอม
มัน มันตีกันใน dungeon
หาแร่ก็ไปตัด อย่ามาตีกู
ไปด้วยงิ้วมีลงไปดิลงไปดิ เมื่อกี้มีตั้งหลายทางอะทำไมไม่แยกกันไปอะ
มันก็มีหลายทางพี่แต่พี่ปักไฟมั่วหมดจับไม่ได้แล้วเนี่ย ทางไหนไปทางเอ้า
นี่ทางนี้ทางนี้
พี่ลงไปทางเดิมเพื่อ อ่า โอ้โหพี่ขุดทางขึ้นได้โคตรดีพี่ต่อขึ้นเฉย นี่พี่ อันนี้เนี่ยกบมันก็
เอาไป
แค่นี้ก็จบ
เอ้ยสเกลมาแล้วเพื่อนโอ้
โอ้ย
คือแบบขุดทางให้อย่าง
นี่ตามมาตามมา
ไฟวิดมี
ดีอ่ะ
สเกลสเกลสเกล
ตามมาพี่เคยเคยเคยดูหนังบ้าต้องวางก้อนหินไว้เป็นตามทาง
เก็บไปละไอ้สัส
อุ้ย
โอ้
อย่า
โอ้
ยโอ้ย
ย
จับดีกะ
เอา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 
อุ้ย
โปรดระวัง
รอบนดินก่อน
อะไรทำไมทำอย่างนั้นสเกลสเกล
รอของฟรีก่อน รอบนดิน
skeleton skeleton อยู่ข้างบนขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน เอ้ยไม่ใช่อะไรนะอี Enderman Enderman
แมน โอ้ยไม่บวกไม่บวกพี่
มองหา skeleton ตั้งนาน
ไม่บวกไม่บวกมัน
แล้วพี่ไปตีมันทำไม
เอา
โอ้ย โอ้ย เออ อุ้ย
แคนดี้พิชิต Enderman
อ๋อเนมพูด steal เงิน
อุ้ยไอ้กระดอไอ้กระดอเขียวไอ้กระดอเขียว
กระดองกระดอง
โอ้ย ตัวนี้ตัวใหญ่อ้าวสวยแล้วพี่
เอา
แล้วพี่ไม่ขุดทางขึ้นเผื่อไว้หน่อย
เก็บเก็บ iron
เอาแล้วตีมาทำผม
มันปัญหาเอ้ยจังเลยวะ
จะตายแล้ว
อุ้ยเอา
ช่วยด้วย
โอ้ยเคกูกูอ้าวพี่เหรอ
ผมไม่ได้ตี
แม่นะ
อุ้ยแม่มา ดูไม่วิ่งเป็นโอ้ my god
เฮ้ยพี่หนึ่งจุดเก้ามันต้องไอ้นี่หน่อยเว้ยพี่มัน
ไอรอนอยู่
รอ
ต้อง
ข้างบนวิ่งไปไหนอะทองปะเนี่ย
รอดีเดย์
ตอน
ไม่ใช่
พี่พี่วิ่งไปเลย
เออเคโชว์นี่เคฮาเลยนะเว้ยถ้าเกิดมึงเล่นนะ
เคมาทางนี้ไหมไอเนมมันไปคนเดียว
ฮะ
อ้าวไอ้เคเป็นคนขุดพี่อันนี้ผม
โอ้โหลาวาว่ะพี่พี่พี่กลัว
ขุดทางลง
พี่เห็นเป็นไรอะพี่ ผมขอโทษพี่ผมผมแค่เล่นมุกเอง
พี่หนึ่งจุดเก้ามันต้องตีดีเลย์หน่อยนะมันต้องตีแบบตีแล้วรอหลอดเต็มแล้วค่อยตีใหม่มันจะตีแรงไว้พี่ถ้าเกิดพี่กดตีรัวมันจะ
พี่ไม่ขำไม่เป็นไร
พี่ฟังไปดิ
สงสัยพี่แค้นผมแน่เลย
อ้าวงอนมึงแล้วไอ้สัส
อยู่ใน
ไอเด็กเหี้ยนี่เดี๋ยวก่อนนะ
ผมว่า
แล้วกูเจอตบให้ลิ้นเลย
เอาโดดโดดโดดพี่หาทางให้แล้วเออ
อ๋ออ๋อ
อ้าวบูมบูมชาร์จชาร์จชาร์จ
โอ้ยโอ้ยกูอีกแล้วไอ้จัด บูมบูม go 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 ไอเคลองดูทางนี้โอ้โหมึงไปอย่างนั้นเลยเลย
โอ้กลัว
ผมคือเค เอ็กซ์ Fire
นี่พี่เรา skill security นิดนึง เราอย่าไปป่าเถื่อนอย่างมัน
อ้าวเอาทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
นี่ไงแล้วก็เป็นอย่างนี้ อย่าเบียดนะพี่ถึงชีวิตเลยนะเนี่ยโดน ขุดรอบๆเดี๋ยวลองหาแหละ ไอ้เค กูเสียว
เฮ้ย
อะไรอะไร
อะไร
ไม่มีอะไรพี่
โอ้ยาวไปเคยาวไปตรงเนี้ย
ยาวเลย
มึง
พี่
ยาวเลย
ช่วยเออ
ผมว่าเคเล็กนะพี่
ช่วยช่วยพี่ขุดอุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเปิดไฟเลี้ยวก่อนไอ้สัตว์เปิดไฟเลี้ยว
ยาวเลยพี่ยาว จกจิ๊กจกจก
เฮ้ยข้างหน้ามีเหมือง
สุดยอดเลยเค
โอ้โหยมึงนี่ support มุกกูดีจริงเลยเว้ย
โอ้ย redstone มัน
เจ็ดตัว
เอ้าเฮ้ยอย่าพี่อย่าโอ้อันตราย
เอ้า พี่ไม่ได้ทำพี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
อาจถึง โอ้โหมันขึ้นอยู่พี่มันขึ้นอยู่
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
มันบอกว่าบี้บี้ตีผม
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลย
เสียงสูงด้วยชัดเลย
อันนี้ผมเห็นเป็นพี่นะพี่ถ้าเกิดไอ้เคตีเนี่ยด่ายันพ่อไปแล้ว
พี่ไม่ได้ทำอะไรเลยจริงๆพี่แค่เดินตามตูด
อืม
พ่อเคชื่ออะไรวะ
เคเคเอาเอาเถอะเลยเค
พี่อย่านะตรงนี้อันตรายนะ
พ่อพ่อพ่อชื่อติ๊ก
โอ้ยพี่กลัว
อุ้ย
เฮ้ยอยู่นั่นแหละไม่ต้องมา
ยิ้ม
พี่หายแล้วจะไปยังไงวะ
จอเปล่า
ฮะ
เนี่ย
พี่กดชิปกดชิปค้างไว้แล้วย่องไป
ก็อ๋อชอบชื่อติ๊ก
ครับ
แต่ผมไม่เคยพูดพี่
โอ้โห
ผมไม่เคยพลาดพูดถึงพ่อใคร
โอ้โห ตกพี่ตายเลยนะเนี่ย
ไอ้เคสะบัดตูดน่ารักไว้เหี้ย
อือหือ
แอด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 
เฮ้ยเคขุดไปซ้ายมือมีเหมือง
เหมือนว่าพี่ในระดับผม
อย่าดันตกตายกันเลยนะ
ดูผมนะพี่ดูผมนะ
เนมอย่าดันพี่พี่ไปอยู่ใกล้
ดูผมนะ
ดีไม่ได้เอา นั่นคือหน่วย security คุณภาพของเราเอาตาย
เรียบร้อยครับผม
โอ้ยโอ้
แอม
จัดไปหนึ่ง
ยรู้สึก
แบกมาแบบ
นาย
ชีวิต
ฟัก
พี่ตันว่ะ
เอ้า
เฮ้ยเอาตีพี่ทำไม
ค่ะ
ทำไมมันมีแต่คนตีกูฮะ
ใครบอก ใครตี
เฮ้ยพี่ตันเราต้องหาทางใหม่แล้ว
ครับ
ตันก็นั่นแหละพี่ก็ส่งทีโก้ไง
อ๋อส่งฝาเลยใช่ไหมไอ้สัส เชียนี่ก็เล่นทุกดอกเลย อันนี้เราอยู่วายอะไรเฮ้ยก็
Y ไอ เค
Y
วายแปดพี่
M P A
Y O Y O โยโย่
โอ้โห บ่งบอกอายุสัตว์นะ
โอ้ creeper โอ้ man บ้านเราเป็น creeper สองตัวเพื่อนช่วยด้วยเฮ้ยโอพีอ่ะอยู่นี่ไหนโอพี
อะไรโอพีทำทำภารกิจให้อยู่แป๊บนึง
โอ้ภารกิจตอนนี้ช่วยก่อน
ไปช่วยตัวเอง
แล้วมา
สเกลสอง
โอ้
spider หนึ่ง
ยกูอีกแล้ว
ใจกูด้วยกูอีกแล้ว
เอาแล้วทำไมต้องเอาอุปกรณ์ทิ้งด้วยวะ ของเต็มเหรอ
โอ้โอ้โอ้เกือบตาย
ไม่รู้
แล้วมึงหาอะไรเนี่ย
เมาค้างไอ้สัส
มุกอารมณ์มันค้างอารมณ์มันค้าง อารมณ์มันค้าง
อืม
นั่นตัวอะไรอ่ะ แคตัน
แล้วนะมีเสียงด้วยมีเสียงด้วย
เฮ้ยเราลืมพาสปันบ๊อบมา
แกอยู่สิพี่
โอ้โหมึงยังต้องเอามันมาอีกเลย
เออสมมติว่า player ลงเหมืองเลยพี่
โอ้
เจอสปันบ๊อบ
เอ้า
ไอ้เหี้ยนึกว่ามอนเวลสี่สิบ
ผมหลอนอ้าว
นี่เจ๊กูหลุดเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
ช่างมันโอเค เฮ้ยหลุดหลุดไปไปเราไปต่อเราไปต่อเฮียเราไปต่อ ฮัลโหลเอามึงเห็นมึงยืนนี่กูนึกว่ากูไปตามแล้ว ไอ้สัส เฮ้ยแป๊บ
ไปต่อ
ตาม
ไอ้เค โอ้ยโอ้ยกู เฮ้ยมันขุดได้เม็ดเดียวเว้ย ไอ้เคขุดดิ
ฮะ ไปดูผมนะพี่
หนึ่งนาทีมันขุดได้เม็ดหนึ่ง ไอ้สัตว์ ขุดไป เนี่ยแล้วมึงก็รออีกหนึ่งนาทีเว้ยอ้าวทำไมมึงขุดได้เลยวะ เฮ้ยเคทำไมมึงขุดได้อะ
ผมโอพีพี่
ใช่เหรอ เจอเพชรแล้วกูติดดีเลย์หนึ่งนาทีนี่คืออะไรวะ แล้วไอ้เคขุดปับปับปับ
บุญมันไม่พอ
บุญไม่มีพี่บอกแล้วให้ไปทำบุญเก้าวัด
บุญมันต่างกัน
โอ้ อ๋อกูไม่ได้ไปกับมึงตอนนั้นนะ
บอกถ้าชวนไม่ไป
แย่เลยเฮีย หน้าอย่างมึงที่ทำมาทำโมเขาด้วยเหรอ
สามารถใช้
<laughs> ไอ้เหี้ย
ใช่เลย
ไอ้สัตว์ ชอบเล่น
มึงอย่าเล่น
หนึ่งอะ
เดี๋ยวมึงโดนมึงช่วยนะ
หน้าอย่างเหมือนที่ทำมาเฉย
เฮ้ยเราเราต้องประกาศศักดาพี่
เลย
เราต้องประกาศศักดา
แล้วกูอัดคลิปอยู่ไอ้สัตว์ หมดกัน
คือแบบ เห็นมึงอารมณ์ดีไงกูก็เลยอัดคลิปแล้วมึงพูดคำนี้ออกมาเนี่ยกูบอกอากาศไม่ได้
ก็ตัดทิ้งไป
ไม่เซ็นเซอร์ก็ได้พี่แม่
มึงก็เซ็นเซอร์ไปดิเซ็นเซอร์ตืดตืดตืดอย่างเงี้ยไปดิ
ธรรมะชัยตื้น
สมมาใส่ตื้อนะ
โอ้โห
มาใช้ตู้
ชัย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 คันไทย ชัยตืด
ทำมาใช้ตืด ทำมาใช้ตืดตืด
อุ้ยเหี้ยโคตร
มึงมันมีง้างก่อนนะพอปล่อยปุ๊บมันก็ค่อยร้องอุ้ยเชี่ยขอคืนสักทีเลยไอ้สัส
Fuck you man
ขอโทษครับพี่เคครับ
ดูดีมากพี่ดูรุ่นด้วย
ขอโทษครับพี่
อุ้ยเหี้ย
โอ
พี่แคมบอกว่า
้ย ฝนตก ไปเลยอย่างสวยงาม
ฝนตกฟ้าร้องแล้วก็เจาะเข้ารัง
เน็ตพี่เป็นเหมือนผมเลยว่ะ แบบตกปุ๊บแล้วแม่งหลุดเลยเมื่อกี้เคเล่นมุกเสื่อม
ถูก พี่
มุก
พี่แคนพี่แคน
ว่าไงคะ
แฟนพี่ยศอะไรอ่ะ
แฟนพี่เหรออะไรนะ
อ่า ยศ
ไม่มียศ
เคาน์เตอร์พี่
เขา
แฟนพี่ทำไม
เคาน์เตอร์
เคาน์เตอร์ยศอะไร
อ๋อเคาน์เตอร์ยศอะไรน้องถามเคาน์เตอร์ยศอะไรน้องน้องถามว่าเคาน์เตอร์ยศอะไร
กูบอกเลย
ไม่ได้เล่นนานยศมันลดด้วยเหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย
มีปัญหากับกูอะเค
อะไรคือ เอ เค ไขว้ไม่รู้จัก
โอ
อ๋อ
เอ็ม จีสอง
อ๋อ
้เอเคควาย
โอเคโอเคโอจัดไป
ระดับ
โหด
ระดับ
พี่เนมดู
โหดโหด
กูเลย
ว่าสี
พี่ง่ายๆแต่รู้ทุกคนอ่ะ
เดี๋ยวบอกเขาดูว่าสีพี่เนมบอกเขาไอ้เขา
นี่ขนาดรถ
โอเค
ไอ้ยศรถนะ
ตอนแรกตอนแรกผมว่าจะไปเล่นกับแฟนพี่แต่ไม่เป็นไรพี่ผมไม่เล่นก็ได้
เฮ้ยพี่พี่มาอยู่สปอน
เดี๋ยวแม่งลากเอเลี่ยนมายิงอีก
เฮ้ยต้องเล่นดิ
ผมไม่เล่นก็ได้
เดี๋ยว
ไปเล่นกับ
พี่ผมไม่เล่นแล้ว
ไปไปเล่นกับแฟนพี่ปะล่ะ
พี่พี่
ไม่เป็นไรพี่กากกากผมอะกาก
เดี๋ยวไปทวงเขาบอก
พี่ถามแฟนพี่ยังพี่ว่ายศยศที่พี่แฟนพี่ขึ้นสูงสุดยศอะไรพี่
ฮะ
โอเค
again
มึงคุยไม่รู้เรื่องอีกแล้วไอ้เหี้ย
ยศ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 สูงสุดที่พี่ขึ้นได้อะยศอะไรพี่
น้องถามว่ายศสูงสุดที่ขึ้นไม่ไม่
ดูว่าขาวเมื่อกี้
เพิ่งกลับมาเล่นปะตัวเคยเล่นเคาน์เตอร์มาก่อนไหม ยศยศเมื่อก่อนตัวยศอะไรอะยศเมื่อก่อนตัวยศอะไร
อีเกิลอีเกิล
ดูพิมพ์ดูพิมพ์
จี อี จี อี
อะไรนะ
จี
อะไรอะไร เอ็ม เอ็ม จี อะไร เอ็ม จี ดี เอ็ม จี
โอ้เท่ากันเลย
โอเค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 พี่ผ่านแล้วพี่
โอเคโอเค
ดี เอ็มจี
นี่พี่
เดวิล
คืออะไรวะ
ดี เอ็ม จี ที่มันเป็นรูปบ้านอะพี่เป็นดาวอะไข่อะ
ไข่อะไข่ ไข่
อ๋อโอเคผมไม่เล่นแล้วพี่
ไม่เล่นได้โอ้พี่
ได้เหี้ยอะไรสัตว์
ก็ ตัวนึงไง
ดี เอ็ม จี นี่ไงเดวิลเมกาย
เดวิลไม่คาย
เอ้ยอยู่อยู่อยู่ในดันอยู่ปะโอ้ยพี่ไม่ต้องมาอยู่เนี่ย
เคเค
ฮะ
ยาวไปยาวไปตรงเนี้ยยาวไปยาวไป
เทคเซนไฟเยอร์พี่ ยาวเลยพี่ยาวหมด
เออยาวไปยาวไป
โอ้ยร้องบ้าง
ยาวเหมือนกระเจียวที่ไหนสุดเว้ยไอ้เหี้ย
ผู้หญิงอยู่ในนี้นะพี่
เอาเหี้ยโทษโทษลืมลืมพี่ลืม
ให้เกียรติเขาหน่อยพี่ให้เกียรติเขาหน่อย
โทษโทษโทษ
จงรังเกียจ
ให้เกียรติเขาหน่อยพี่
เล่นมุกลืมดูเพศ
รับ
เล่นมุกอะไรเกรงใจแฟนไม่เหรอ
โล
เปิดลำโพงอยู่ในชิบหายบอกว่าเบื่อออกมาไงล่ะ
เฮ้ยพี่เขาก็
โอ้ยว่า
อ่าอยู่อีพี
แบบเอ้ยไอ้น้องนี่แม่งเฮฮาดีว่ะเอออะไรเงี้ย
ระวังลูกปืน
เฮ้ย
แต่ว่ามีคนมาเคาะหน้าบ้าน
สภาพหนึ่งโคยว่า
ไหนไอ้อะไรนะที่อะไรยาวๆนะ
เดี๋ยวมึงสวย
เฮ้ยเบลเดี๋ยวมึงสวย
ปะโท ปะโท
โหถ้าเกิดเบลสวยนี่แย่เลยเนี่ย
หน้าตายิงจิ้มลิ้มอยู่เย้
ไอ้เค
มึงก็เล่นกัน
กูว่าต้องเคลียร์แหละ
ไอ้เหี้ยมึงเล่นกัน
โอ้โหก็จริงไหมล่ะหน้าตาจิ้มลิ้มเลย
มึงอย่าไปว่าเขาให้เยอะเค
อะ เออว่ะชิบหาย
รูปมึงเนี่ยจิ้มลิ้มมาเลยนะ
มันต้องเก๊กท่าด้วยเย้
เดี๋ยวเบลจะแก้แค้นด้วยเคเคไปเซ็ป
นอน นอนดูดิ
เกมไม่เสร็จ
นอนดูดิชิดพีท
เอาพี่แคนหายไปไหนแล้ววะ
นั่นนะพี่ ไปสำรวจ อีกลาวาหนึ่ง
ใช่ เขาเลือกที่จะหาทางใหม่แทนที่จะโง่ขุดอย่างพวกเราไงไอ้สัส
ไปเลย let's go
อ๋อนี่คือมา
เอาหลุดไป
ไปเลย let's go
ไปเลย let's go พี่กระโดดลงลาวาคืออะไรวะ
มันติดตรงหัว
กลับบ้านกลับบ้าน
ทำดาว
มา
ผมว่านะแฟนแฟนพี่น่าจะได้น่าจะแย่งเล่นแย่งเน็ต
อ้าวติดคูลดาวสิบหกวิ what the fuck
เนี่ยพี่พี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จู้ฮ่าเป็นไง
กูไม่ได้กูไม่เห็นกูไม่เห็นทำไมดิทำไมดิ เออทำไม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 
เราใหม่เราใหม่
ดูใหม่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 
ทำไมเคทำไม
ทีเราใหม่ ติดติดคูลดาว
อ้าวแม่งไปได้อีก อยา
ไม่แดกกูหรอกแค่กูอะประสบการณ์เยอะ แม่
แม่ แม่ reloading
ใครปล่อยแพ้มาวะ
เล่นเสียงเล่นเสียง เย็ด
เออมึงจะเล่นอะไรมึงคันปากเลยรีบเล่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวผู้หญิงเข้ามา ไอ้มุกอะไรใหญ่ยาวใหญ่ยาวของมึงอะรีบเล่น
เออ
โอ้โหของผมนี่อนาคอนด้าเรียกพ่อ
โอ้ พ่อนั่นน้องใช่ไหม
สัตว์เอ้ยจริงเลย
อืมไม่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 
ไม่ไม่
ก็เขาบอกว่าธรรมะชัย
พลาด <laughs>
พี่
ฮะเออจ้างเอออะไรธรรมะชโยเลย
ถ้าเกิด channel ถ้าเกิด channel กูโดนแบนนะ
ไม่
อ้าว
ก็
จะไปจะไปจะบ่ายจ้ะ
มึงก็เซ็นเซอร์ไปสิ
จะเซ็นเซอร์ที
โอ้ย
อะไรวะใครท่องคาถาระบำหาอะไรวะ
อะไร
ไฟพี่
ใจ
ไฟพี่ดับมั้ง
ลาก่อนทุกคนไปเป็นเออ
จุ่มตรีมันต้องเฟิร์ส
อะไรนะพี่
ไม่รู้เรื่องว่ะ
อย่าขุดอย่าขุด
โอ้คุณมาคุณมาคุณมาได้ไหมคุณมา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 
ไอ้เบล
อ่าได้ขุดเลย
ไอ้เคเคเค เค
โอ้ย What the fuck man ฮิวฮิวฮิวอ้าวติดคูดาวอีกสามสิบวิ What the fuck
เอามันฮิวมันมันฮิวได้ด้วยเหรอ
ผมเป็น skill skill skill
เฮ้ยเยสทำไงอ่ะ
เออ ไป up skill ที่ spawn
มึงอยู่มึงอยู่หนิงหนิงไว้เค
อยู่ไหนนะ
อ้าว
หนิงหนิงโอ้
พี่อยู่ไหนแล้ว
หนิงหนิงคืออะไรวะพี่
ยกูอีกแล้ว
เอ้า
นิ่ง
ทำไมหนูต้องมาแบบ
อ๋อภาษาไหนเนี่ย
วิ่งผ่านหน้าที่พี่จะคุยอยู่ตลอดเลย
โอเคผมผิดก็ได้ครับขอโทษพี่
พี่ปิดพีพีดิพี่ปิดพีพีพิมพ์ซับพีพีอ่ะ
พี่อย่าบัง
โอ้ยขอโทษขอโทษกูไปละ เชิญพวกมึงขุดกันเลยครับไอ้สัส
ผมขอโทษพี่ผมไม่ตั้งใจอีจัสแพร่งบร
คนมันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยแหละ
ไปขุดอะไรวะ
ไอ้เบล
ผีผีที่เราไปขุดเราไปขุด
อ๋อนึกว่า พี่ กูมองล่างอย่างนี้เลย เฮ้ยพี่ทางนี้ยังไม่ไปเลย
ๆมองล่าง
โอ้ยิ้ม
เออ แป๊บแป๊บแป๊บ
ที่ขุดจังไรแมวอะไรของมึงเนี่ย
อะไรกระตุกอ่ะ
ไม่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 มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เปล่าพี่ไม่มีอะไรพี่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ผมแค่คิดไปเองผมคงจะ
อะไรอ่ะ
เมื่อกี้
จำสแกร์พี่จำสแกร์
ไม่มีอะไร
สงสัย
จำสแกร์
สงสัยคงจะนอนน้อยช่วงนี้เห็นภาพหลอน
กูค้างเลยด้วยครับคอมกูดับไปแล้วเฮียเมื่อกี้
เฮ้ยพี่เนม
กูอึ้งเลย
ตามผมมา ตามผมมาเนี่ยผมซื้อแก้วให้
อ่ะ
ตอนเมื่อกี้อะไรวะตอนมึงขุดนี่กูว่าโอ้พี่บูมาแล้วพี่บู
หัวสมองร้อน นี่นี่นี่
อ้าวเงียบเลยไม่เข้าใจเลยสัตว์โอเคกูไม่เล่น
อะไร
นี่
ก็ได้ปะ
ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่บูสกีไงเฮีย
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
อ๋อก็ยังไม่เข้า
โห เบนซ์เลยพี่เบนซ์เลย
เออเบนซ์เลยสัตว์เบนซ์หลังฝาหลังฝามีรหัสส่งจิงโจ้อยู่ไอ้สัตว์
ส่ง
สรุปมาเจอทางตันมาเจอทางตัน
ไอ้เหี้ยมุก
เฮ้ยทางนี้อย่างนี้พี่
เฮ้ยวิธี
เป็นไงเป็นไง
เจอเด็กพี่
หาทางออก
จะเจอหลังฝาอีกเปล่าไอ้สัตว์
เราต้องใช้ธรรมในการหาทางออกเว้ย
<coughs> ไม่น่าเจอ
เฮ้ยทางนี้อดรวยแล้วโอเคเฮีย
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้เคเอเมล่
ฮะให้ผมพูดให้ผมพูด
เพื่ออะไรวะ มึง
ผมมี
เพื่ออะไรวะ
ก็ได้เด็
สี่ก้อน
อ๋ออ๋อไปรวมเป็นของมึง
อ๋อเพื่อจะได้มีเยอะขึ้น
เปล่าพี่จะได้ไม่ลงของไงพี่ นี่ไงเรียบร้อยหลังฝาเลย
บอยพังแล้ว
ดีไงเป็นไงรหัสตัวใหม่มาแล้วไอ้เหี้ย
แต่รู้พี่ผมรู้เบื้องหลัง
โอ้โหนัดเดียวเลยเว้ย
ตันละรวยมาจากใครอะ
จากใครจากมึงอีกใช่ไหม
ธรรมะชัย
ไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่ก็ไม่เลิก
ก็อยากให้เล่นนะ
กูไม่ถ่ายแล้วไอ้สัตว์กูปิดคลิปแล้ว
ไอ้เหี้ย
ง่ายๆมึงตัดจบเลยแล้วตอนจบเป็นจอเขียวอะบอกเลยง่ายดิ
โคตรสน
เอ้าเคไม่ลองขึ้นมาดูข้างบนอ่ะ
ฮะ
เผื่อมีของดีไอ้เหี้ย
ขึ้นไปทำไมพี่
ของเขาดีจริง
ขึ้นไปทำไมพี่แล้วมึงก็ตามกูมา
กระ กระกระแสกระแสจิตของธรรมะชัยมันส่องอยู่ มันนำมันนำผมไปแล้วเนี่ยมันนำผมไปแล้ว
เออไอ้สัตว์เอาเลย
เหี้ยไอ้สัสลากตีชิบหายเลยคุย
ๆ
อ้าวหลังฝาอีกแล้วพี่
โอ้โหเจอหลังฝาเลยไอ้เหี้ยรวยเลยทีเนี้ยทุยไอ้สัตว์
เนี่ยที่ยังไม่
มึงมึงเล่นโมนี่
มึงอยาก
โตเลยเนี่ย
นานๆนะถึงจี
เนี่ยยังไม่โตก็ทำไมพี่
เอ รอบหน้าเลยนะ
ไอ้เค มึงอยากให้พี่ตั้งชื่อคลิปนี้ว่าอะไร
หลังฝา
วันเพลินๆของไอ้เคเขาขอมาเนี่ย
วันเพลินๆของเคและธรรมะ
ทัมมี่ไว้ทัมมี่
ธรรมะช่วย
อะไรคือเดินมาทางตันแล้วหายไปไหนกันหมดวะเนี่ย
ภารกิจตามหาธรรมะ อ้าวพี่มาแล้วเหรอ
โอ้
เรา
ผมมาตามหาธรรมะกันพี่
พี่แบบโดดเดี่ยว
เราต่างเดินตามหาความฝันของตนเองใช่เราไปหาทัมมี่
กูน่ากลัวอุ้ยเหี้ย
เฮ้ยมีเหี้ยในมายคราฟด้วยวะ
ขอโทษที่พูดคำ พี่กลับขออภัย
ฮะอันนั้นหลัง
อ้าวใครอยู่ข้างบนวะ
จะจะ
แล้วแม่ง
อ้าวเบล
อ้าวเนม
อ๋อ
อ๋อ
เอาสวัสดีครับพี่เบลครับพี่เบล
โอเค เออน้องว่าไง
ที่ขุดพังเลย
ดูรุ่นด้วยสัตว์
แป๊บหนึ่งที่ขุดพังครับไป
เฮ้ย อ้าวกูนึกว่าหินแตกได้ไอ้สัตว์ กูนึกว่าจะถล่มไปเมื่อกี้แล้ว เฮ้ยมันต้องเลี้ยวขวานะเว้ยเคเคลียร์ข้างบนดิเอาเหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย พี่บอกให้เลี้ยวขวาเอ้ย
ผู้เปิดตายของตกไม่มีเฮบันเทิง
อัพ skill
เอ้ยขุดถ่านหน่อยดิไม่ใครขุดถ่านเลยอ่ะ
เลยสัตว์แต่ละคนเนี่ย
ทุกคนจะนั่งเคร่งเครียดเลย
มี
เป็นคนไม่เอาถ่านด้วย
เพียบเลย
มันก็มาใช้แล้วกันนั่นน่ะ
ขอบคุณจริงๆที่เธอยังมา
ปิดลิขสิทธิ์
เยี่ยม
ตรงกับเนื้อหาบุคคลที่สาม
ถ่ายทิ้งเลยเฮีย ลืมคิด
ฮะยูจิต
ลืมคิด
ลูกชิ้น
อ๋อ
อ๋อลูกชิ้นอ๋อลูกชิ้น
หูไม่ดีหูไม่ดีช่วงนี้หูฝาดนิดหน่อย
ทายผลบอลยูโรแชมป์คือลูกชิ้น
หาหา หาสาระไม่ได้
ไอ้เหี้ย
พอเล่น เล่นปุ๊บเงียบหมู่เลย
ยังกันนัดกันมาไอ้สัตว์
ทำไม
เดี๋ยวบูมามา
Love me let me go
กูไม่รักมึงไงสัส เฮ้ยกูรักมึงก็ได้เค เออ ตัว game เราเป็นเหมือนพี่บอกว่าวะมันตัวหนังสือมันจะ แบบติดขอบเข้าไปหน่อย
ลอยลอย
เหมือนมัน
อ่ะไม่นะนะ
ทะลุเข้าไปข้างในซ้ายมือ เป็นปะ
ไม่เป็นคอมเนมกะ
ไม่
ไม่มึงสายตาเอียง
อ้าวโหยนี่กูถามด่ากูใหญ่เลย <laughs> ขอโทษครับผมผิดไปแล้วครับ เดี๋ยวจะไปอัพคอมใหม่แล้วครับ
ไม่ถ้าจะให้ยกโทษต้องไปบริจาคเงินให้ทำ สามล้าน
<laughs>
แล้วท่องคาถาชิตังเมโป้งรวย
น้องเคและวัดธรรมะ
เฮ้ยใครตดวะ
เคจตุคามรามเทพจิตทัมมี่
กูฮิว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 
โอ้
เคเค
ย
หาของเนี่ยเราไปทำวัดธรรมะไปหมายครับเหรอ
เลิฟ
อ่ะอ่ะโวยวายโวยวาย
ใจเย็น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 
โวยวายเลยสัตว์
เหมืองตันแล้วผมว่าเหมืองตันแล้วตรงเนี้ย
อ๋อรู้ละ
อ๋อหลังฝาเนี่ยมีรหัสชิงโชคอยู่
เย็ด
กูจะเล่นทุกช็อตเลยสัตว์
ในในวันเทิร์นบ้านแปดแล้วแล้วเนี่ย
อุ้ยผมขอโทษ
ในวงบ้านเนี่ย
ผมมีเพชรกะ
ผมมีเพชรกับอัญมณีครับ
อัญมณีคือ
โหทำไมได้
อ๋อ
อะไรครับ
เพชรกันวะ
ไม่ว่าจะเป็น
ใครใครใคร
เพชรกัญญาใช่ไหม
อะไรพี่ใคร แม่พากันเลย
พามันแยะ
เพชรบันไดยิงใช่ไหมโอ้
พิงบันไดเลยพี่โหแม
พิงบันไดเลยเหร่อพี่
พระ
โอ้โห
โอ้โหกัญชา
นะ
มาถึงขั้นนี้แล้วกูไม่เกรงใจแล้วนะ
เรียบร้อยพี่ ขอสองกรัม
ว่าไง
ขอสองกรัมเคจัดไปได้มีของไม่ใช่เหรอสองกรัม
อันนึงพี่ผมเมื่อกี้ผมเห็นแน่มันมันมันนั่นนะพี่มัน
มันนั่นนะพี่คืออะไรวะพี่
เหมือนแบบมันหลอกมันหลอกอ่ะ
มันหลอก
ก็เลย
มันเฟกมันเฟก
มีเหรอแร่เฟกอ๋อจาก A นี่ย้ายไปเข้า B เลยใช่ไหม
ใช่
คนละเบส
ฮ่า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 
เฟซอย่างงี้ผมอยากกินคอนเฟกเลยพี่
คอนฟลิก
เป็นไร
นี่ขำกว่าตีเลยขำจริงกูเริ่มแยกไม่ออกละ
ขำจริงนี่นี่กูขำจริงเนี่ยกูขาคาไง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงวน วนอยู่ตรงนี้ประมาณสิบกว่า
อันหนึ่ง
เฮ้ย
นาทีแล้วไม่ไป
นะพี่
เคมึงเอาใจสปอนเซอร์ไว้เฮียอยู่ดีขายของให้กูเฉย
ไหนเลยอะ
อ่านะครับสำหรับสำหรับใครที่อยากได้เอ่อคอนเฟกไป
ไปเลย
ไม่ไม่อย่าโปรโมทไม่ใช่ร้านกูไอสัตว์กูทำโลโก้ให้เฉย
รับประทานกันที่บ้าน ตะกี้ตะกี้ตะกี้เพื่อนพี่อะพี่
ๆ
อ่ะทำไม
อ้าว
อ่า มันมันกำลังคิดในใจอยู่อย่าเล่นมุกที่กูไปต่อไม่ได้ดิสัตว์
ฮะ
สุดยอด
คอนเซ็ปต์
โอ้โหโอเคมึงยังจะงกเอาไอ้นี่อีกเหรอ วิ่งมากะจะขโมย
ไปกลับ
เจออะไรออ
ให้หน่อย
ไปสร้างบ้านข้างไปสร้างบ้านข้างบนดีกว่า
อดเลย อุ้ย
เออว่าลืมตั้งโมเทคที่บ้านนี่หว่าชิบหายแล้วจะโดน
ไปสร้างบ้านข้างบนดีกว่าแล้วมันขึ้น
ทุบไปเนี่ย
เกือบไปแล้วเราอ่ะ
ทางไหน อันนี้ไม่ใช่ทางออกนี่ทางตัน
แต่เลยพี่โอพีพี่อะ
อะไร กำลังจุดเพลิง
รั้วพี่สร้างรั้ว
เฮ้ยซอมบี้พี่
อุ้ยอุ้ยซอมบี้เลยไอ้สัส
เฮ้ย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 
กูไอ้สัส อะไรเฮ้ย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  เฮ้ยกูต้องได้แล้วเงี้ยเค
อะไรแล้ว
เย็ดหอย
โอ้โห
เฮ้ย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 
มึงเล่นอะไรก็เกรงใจพี่สาวกูบ้าง
อ้าวลืม
ไม่ต้องลืมแล้วเขาเขาจากไปแล้วเขาเขาไม่อยู่แล้วเขาไม่ฟัง
คนรุนแรง คนหัวรุนแรงเนาะ
อ๋อไม่อยู่แล้วมั้งเยี่ยไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วได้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 อยู่เมื่อกี้ได้อยู่
อะไร
เอาอยู่อยู่อ๋อไม่มีเลยพี่ไม่มีเลย
ได้ยินได้ยิน
มัน
ชิบหายละ
มันบอก มันบอกมันอยากกินหอย
report เคเค
ไอ้เหี้ยจะแก้ไงให้มันน่ารักดีวะ
อ๋อ
ก็ก็กินสิลูก
เออผิดตรงไหนใช่ไหม
อืมนั่นแหละพี่
อร่อยเลยสัส
ดูดีไปเลยอ่ะ ดูดีไปเลยอ่ะ
ไอ้นายเมื่อไหร่จะสร้างบ้านนายหาแต่แร่แล้วมีบ้าน
<laughs> มีผมมีแค่บ๊อบตัวเดียวผมก็อยู่ได้เลย
เออโอเคมึงไปอยู่กับบ๊อบเดี๋ยวส่งไป Nether ไหม
สปันบ๊อบ
มึงไปปั่นกับมันใน Nether เรา
ที่ผมขอฟองน้ำ
เนี่ยมึงดูทรงใหม่บ๊อบบริษัท skin ไม่ใช่ไอ้เหี้ยทรงอะไรวะ
เคเค
เฮ้ยบ๊อบอยู่ไหน
บ๊อบทรงผมใหม่อะเท่ไหม
ไม่ไฟไหม้
ทรงผมใหม่เท่ไหม
เฟี้ยวเฟี้ยว
เอาเอาเอา
เฟี้ยวเฟี้ยว
พี่
เนี่ยกูเกลียดดิอยู่เนี่ย
เดี๋ยวมา ก่อน
อ๋อ
โอ๊ย บ๊อบ
ไม่ หนวกหูไปตบเลย
เออไอเคอ่ะ
ฮะ
เฮ้ยเคลียร์ที่สวยขึ้นเยอะเลย
ฮะ
มาทำบ้านดีกว่า
เป็นไงด้วยพลัง
You love me let me go
ด้วยพลังค้อนแห่งทองเมื่อกี้สัตว์ทุบหินมันก็ต้ม
ทำบ้านดีกว่าทำบ้านดีกว่า
ทอทออะไรพี่ทออะไร
เฮ้ยมิราเคิลเก้าพันด้วยบาท
ทอทอ
มิโนทอไง
ดีทอทอ
แต่เบิร์นไปเนี่ย
อะไรเค
พี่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 ดูดู
ไหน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 
ผมดูดูผม
อ่า
อ่ะ กินถอยถอย
โอ้ โอ้ย ระวังนะเว้ยเข้าไปลึกเนี่ยเจ็บนั่นน่ะ
แม่ตอนแรกเขาจะเป็นอย่างนี้เว้ยแล้วเมื่อเคเข้าใกล้
อะไรเค อ๋อต้องจัดก่อนต้องจัดก่อน
เฮ้ยมันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้มันต้องอย่างนี้
ยังไง
ไอสัตว์เสื่อมปิดเอ้า
ไอ้เหี้ย โคตรเสื่อมอ่ะ
พอพอพออันนั้นเสร็จ นะ
อ่า
ยังไม่
อ่า อ๋อ เฮ้ยเคเคเค เอาดิจัดดิ
ฮะ
doggy style สัส
ทำไมใครเอาไฟมาจุดวะ
City shining bright.